เพราะภัยแล้งคือปัญหาสำคัญที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ การช่วยเหลือหรือบรรเทาความทุกข์จากปัญหาการขาดแคลนน้ำในแต่ละปี กลายเป็นภารกิจต่อเนื่องที่ทางบริษัท พี ที ที จี ซี นั้นยังคงยึดมั่นมาโดยตลอด กลับมาพบกันอีกครั้งกับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเปลี่ยนโลก หลังจากที่ได้รู้ถึงจุดเริ่มต้นของโครงการดีๆ อย่างโครงการถังน้ำสะอาด InnoPlus โดยการสนับสนุนของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนกันไปแล้ว คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับต้นทางการผลิตของนวัตกรรมถังน้ำสะอาด InnoPlus ตัวนี้กันดีกว่าครับ ด้วยเพราะ พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ พี ที ที จี ซี เป็นผู้นำธุรกิจปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ ซึ่งเป็นผู้ผลิตเม็ดพลาสติก ที่เป็นวัตถุดิบตั้งต้นของการผลิตถังบรรจุน้ำภายใต้แบรนด์ InnoPlus โดยคัดเลือกผลิตภัณฑ์เกรดพิเศษที่สามารถผลิตได้เพียงผู้เดียวในประเทศไทยสำหรับการนำไปผลิตเป็นถังบรรจุน้ำขนาด สองพัน ลิตร แต่คุณสมบัติพิเศษของนวัตกรรมถังน้ำสะอาด InnoPlus ตัวนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
ถังน้ำตัวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของ พี ที จี ซี นะครับทำมาจากเม็ดพลาสติก InnoPlus แอล แอล ดี พี อี ซี หก Comonomer นะครับซึ่งทาง พี ที จี ซี เนี่ยพยายามพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นตลอดมานะครับโดยตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือว่ามีสารต้านทาน ยู วี นะครับแล้วก็ไม่มีตะไคร่น้ำนะครับเหมาะสำหรับบรรจุถังน้ำสำหรับการอุปโภคนะครับแล้วก็การที่ใช้ ซี หก Comonomer เนี่ยจะทำให้การขึ้นรูปเนี่ยประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ พี ที จี ซี เองก็มีนโยบายในการที่จะช่วยเหลือนะครับสังคมโดยเฉพาะยิ่งในปีที่เรากำลังประสบภาวะภัยแล้งนะครับก็เพื่อให้บรรเทาปัญหาทางด้านภัยแล้งกับประชาชนทั่วไป
ถังบรรจุน้ำสะอาด InnoPlus ผ่านการรับรองมาตรฐานสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และมาตรฐานจากมอก.ทำให้มั่นใจได้ว่าปราศจากสารตกค้าง ปลอดภัยสำหรับการเก็บน้ำดื่ม ซึ่งเชื่อมั่นได้ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในทุกพื้นที่อย่างแท้จริงครับสำหรับสัปดาห์หน้าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเปลี่ยนโลกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับการลดการใช้น้ำของภาคอุตสาหกรรมกันครับ